ย่านโซนยาไตค่ะ ที่ตอนนี้กลับมาคึกคักเหมือนเดิม โอ้ ราเมงยามะจังค่ะ อันนี้ ตลาดคริสต์มาสที่เทียนจินนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณหน้าสถานีฮากาตะนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศร้านริมทางนะคะ ที่อยู่ที่ฟุกุโอกะเนาะ เราจะไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ในโตเกียวนะ ที่มีร้านยาไตหรือว่าร้านที่เป็นเพิงข้างทางนะคะ อย่างอันนี้ก็คือเป็น เทมปุระนะคะ มันก็มีความตื่นตาตื่นใจมากๆเลย ตรงนี้ก็คือเป็นสี่แยกห้างพาโก้นะคะ ร้านนี้นะคะ ที่เราจะรับประทานกันในคืนนี้นะคะ ก็เป็นร้าน เพิงข้างทางนะคะ ซึ่งเขาก็มีเมนูหลากหลายนะคะ มีฮากาตะราเมง มีไก่ย่างนะคะ ยากิโทริ มีโมสึ ร้านนี้มีชื่อว่าคาวาจังนะคะ ก็เป็นร้านที่มีความบันเทิงเริงใจมากๆเลย มีทั้งเมนู เนื้อนะคะ มีทั้งไก่ มีทั้งโกยะชัมปุรุนะคะ โกยะชัมปุรุก็คือเป็น มะระทอดนะคะ มีไข่ อันนี้เป็นไข่แล้วก็มีไข่ปลาเมนไทโกะนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะคะ เป็นครั้งแรกนะ สาวแซ่บก็ไม่เคยมานั่งกินร้านเพิงๆแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ จะมีความ ท้องถิ่นมากๆเลยนะ นี่เป็นถือว่าเป็นการเดบิวต์ครั้งแรกนะคะ สาวแซ่บไม่เคยมาทานที่นี่มาก่อนนะคะ ร้านนี้ก็ได้มาตรฐานจากฟุกุโอกะ Prefecture นะคะ ว่าได้ผ่านการอบรมมาแล้วนะคะ ไม่ตื่นเต้นด้วยนะคะ เจ้าของร้านน่ารักเชียว อ๋อ อันนี้เป็นเมนู ทอดๆ ปิ้งๆ ย่างๆนะคะ อันนี้ปลา อันนี้หมูกันนะ อันนี้ไก่ ไส้กรอกนะคะ แล้วเขาก็いいですかすみませんโอ้ย่างนี้เลยนะคะ นะคะ
ไม่ทันอ่ะ เร็วอ่ะ
มาแล้วนะคะอาหารของเรา ร้อนๆเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในร้านยาไตนะคะ ซึ่งเมนูเขาก็ทำแล้วก็เสิร์ฟตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะควันฉุย เขาก็รับลูกค้า แต่ว่าความใส่ใจของทางร้านก็ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเราจะสั่งพวกเมนูเหล่านี้เนาะ บางอย่างแบบเราสั่งจำนวนที่มันเยอะเกินไปเขาก็ไม่ขายให้เรานะคะ เพราะว่าเขาจะเก็บให้ลูกค้าประจำด้วย ก็อันนี้ก็คือ เป็นความใส่ใจของเจ้าของร้านนะคะ อันนี้คือซุกุเนะหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คือหมูบะระบะระ
อ๋อ หมูนะคะ ขอหนึ่งไม้ค่ะ ขอลูกชิ้นไก่หนึ่งไม้ค่ะ ได้ค่ะน้องโนกินไปเลยค่ะ ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราแบ่งอาหารพระเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะรับประทานแล้วนะคะทุกคน กินแล้วนะทุกคน กินแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือหมู อันนี้คือลูกชิ้นไก่ซูกุเนะนะคะ กินแล้วเด้อ โอ้ยอยากได้ข้าวเหนียว กับน้ำจิ้มแจ่ว อร่อย มันแบบว่าโรยเกลือมานะคะ ส่วนอันนี้ซูกุเนะนะ หอมมาก อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวให้สาวแซ่บไปกินก่อนนะ วันนี้แบบว่าอาจจะไม่ได้รีวิวละเอียดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศของร้านยาไตที่ฟุกุโอกะ ถ้ามีโอกาสก็มาแวะชิมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
น่ากินมาก อย่างกับแพนเค้ก
ค่ะ
公式
ตลาดคริสต์มาสที่เทียนจินนะคะ
登録をお願いします。入場時には検温と消毒、マスクの着用にご協力。
ที่นี่ก็คือตลาดคริสต์มาสเทนจินนะคะ ที่อยู่ในฟุกุโอกะนะ สวยงามมากๆเลยอ่ะ อารมณ์เหมือนแบบเราอยู่ในยุโรปนะคะ เขาก็จะมีจุดถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เนี่ยจะเห็นพวกวัยรุ่นนะคะ เขาก็มานั่งสังสรรค์กันเนาะ มีต้นคริสต์มาส มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย เปิดเพลงเป็นธีมคริสต์มาสนะคะ ที่ดูน่าสนุกแล้วก็ครึกครื้นในบรรยากาศที่ festive มากๆเลย ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณตลาดคริสต์มาสนะคะ ของห้างไดมารูที่ฟุกุโอกะนะคะ เขาก็มีการจัดไฟประดับแบบฟรุ้งฟริ้งนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็มีซานตาคลอสที่แบบเหมือนจริงมากๆนะคะ ให้บรรยากาศแบบว่า festive สุดๆไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็กำลังเดินข้ามแม่น้ำที่ชื่อว่านากะนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำนะที่ไฟวุบวับวุบวับนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นย่านโซนยาไตค่ะ ที่ตอนนี้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ทางฝั่งห้าง Canal City เนี่ยเขาก็มีการประดับไฟฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งนะคะ ก็สาวแซ่บมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มีโอกาส มาเนาะตอนมาตอนนั้นก็ มันยังดูเงียบเหงานะคะ ตอนนี้ก็แทบจะปกติแล้วนะคะ พยายามจะถือกล้องให้นิ่งที่สุดนะคะ เพราะว่าช่วงคืนอย่างที่เรารู้กันนะ มัน GoPro ไม่น่ารอด แต่จะพยายามแบบนิ่งที่สุดไม่เหวี่ยงไม่ ตวัดอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ เขาก็เป็นย่านโซฟแลนด์นะคะ อาบอบนวดของญี่ปุ่นนั่นเอง และยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วง festive เนาะ อย่างวันที่มาเนี่ยเป็นวันศุกร์นะคะ ก็ผู้คนก็จะเยอะ นิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะ อันนี้ก็เป็น ย่านยาไตนะคะ ที่กลับมาคึกคักแล้วนะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีขายรามงราเมงอะไรแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของร้านยาไตนะคะ ที่มีความคึกคักคึกคิกนะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้มากนะเท่าไหร่นะ โอ้ ราเมงยามะจังค่ะ อันนี้ฮิเดะจัง เรียกได้ว่าเป็นย่านยาไตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แหล่งที่ใหญ่แล้วก็แหล่งเดียวในญี่ปุ่นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าจะมีความคึกคักเนี่ย มันดู lively จริงๆ โดยเฉพาะแบบเย็นวันศุกร์เนาะ ทุกคนก็แบบแทบทุกร้านอะเก้าอี้เหมือนแบบเก้าอี้ดนตรีเลยนะคะ ทุกคนก็แบบยืนกันแน่นๆรอคิว แต่คือแต่ละร้านอะเขาก็ผ่านมาตรการการอบรมของทางจังหวัดนะ เนี่ยเขาก็จะมีป้ายสีแดงนะคะ Eat In เนี่ยก็เขาจะมีกฎอะไรยังไงบ้างเนาะ ก็จะมากัน อย่างอันนี้โคมแบบว่า <laughs> สร้อยย้อยแล้วอะ <laughs> แทบจะไม่เหลือซากความเป็นโคม แต่เขายังคงห้อยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีป้าย Eat In เนาะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นป้ายหน้าร้านแบบน่ารักมากเลย ใช่ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะได้เห็นเรือประดับไฟนะคะ บรรยากาศแบบว่าโรแมนติกมากทุกคน สวยงาม ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณหน้าสถานีฮากาตะนะคะ ซึ่งเขาก็มีการจัด light up นะคะ แล้วก็มีตลาดคริสต์มาส market นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยก็จัดเป็นปีที่ 11 แล้วนะ ไฟประดับฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งเนี่ยเขาก็มีทั้งหมด 800,000 ดวงนะคะ สร้างสีสันให้กับชาวฟุกุโอกะเป็นอย่างมากนะคะ พร้อมจอ light up เนาะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ